โอ้เมื่อคืนนี้แปลก จานไปเข้าฝันเลยนะว่ามันไม่ มันไม่มีทางออกตรงนี้ใช่เพียวยังไม่เสร็จ เนี่ยเหลือห้องหนึ่งมันว่าโอ้ออกมาได้ก็ทางนั้นก็เพียวไปชื่อห้องน้ำเองแล้วเหรอ เดินเลี่ยงเพิ่งกะข้ายังไม่แล้วข้ายังไม่ซ้ำให้วันนี้ เนี่ยข้าไม่ซ้ำให้ คืนไปเข้าฝันนะครับ ไอ้ต้งมันชนกันนะ ต้ง เออ ฟื้นก่อนนะลูกดีนะข้าได้เห็นวันนี้ข้าได้หยุด ไม่งั้นมันจะชนกันตายแล้วแหละแล้วแหละเนี่ยนะ เดี๋ยวเอามาฟักฟื้นที่บ้านในชาก่อน นะชามดูแลมันมั่งเลยเว้ย เอาไข่เอาไก่มาเลี้ยงตรงในนี่วะ ฟักฟื้นมันนะอ่ะ เดี๋ยวไข่เอา ฝากไว้ ฝากไว้เลี้ยงตรงนี้ก็แล้วกันอ่ะ อ่ะตรงเองลงตรงนี้ อยู่ตรงนี้ให้ชาดูแลให้ ฮะ เนี่ย ชนกันจนอ่อนเลยอ่ะ จะไข่โปรยอาหารไว้ฮะ หวัดดี หวัดดีค่ะฝากไก่ไว้ด้วยนะเฮ้ย เนี่ย ฝากไว้เนี่ยให้ไอ้ชาดูแลให้ ฝากชาดูแล เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเทอาหาร ก่อน อ่ะลูกอ่ะ นี่นะ เองฟื้นมาเองมากินนี่นะ เด้อ ฟื้นลุกได้ก็กิน อาหารนี่นะเด้อข้าโปรยไว้นี่นะ เดี๋ยวข้าเอาน้ำให้ นี่นะเข้าใจไหมลุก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 อ่ะอ่ะ อ่ะลุกลุกลุกพ่ออ่ะ อ่ะลุกลุกลุกขึ้นลุกขึ้นอ่ะนะกินอาหารนะข้าฝากไว้ตรงนี้ อืม ฝากให้ชามดูแลให้มา ชาดูแลไก่ให้ข้าด้วยนะคะเอามาเลี้ยงนี่มันโจรกันเฮ้ย แล้วและแล้วแล่นมา ฮะ ไม่ยอมกันเลยอ่ะอ่ะอาหารลูกอ่ะ รู้จนยืนไม่มั่นอ่ะ ข้าฝากให้ดูแลให้หน่อยนะ เออ เนี่ยให้มันอยู่ในบ้านเองเนี่ย บัดดี้ ฝากดูไก่ด้วยนะลูกห้ามไปขบมันนะเนี่ยข้าเอาไว้ในบ้านไอ้ชานะเข้าใจไหมเออห้ามไปขบมันนะ เข้าใจไหมลูกฝากฝากดูแลหน่อยเด้อ ห้ามไปขบไก่นะลูกนะ